เอาละครับกลับมากับทีมไฟเทคตุกติกนะครับผมเก็บ item อะไรดีครับเซิร์ฟไทยยังไม่เข้าสักทีนะสำหรับ TFT สี่จุดห้า ก็เลยมาลุย rank กันถึงเกาหลีแล้วกัน
NaKaMaChannel.
ผู้ถูกเลือกโกงๆนะตอนนี้ขี้แบกแบบสุดลูกหูลูกตานะก็คือ Diana นั่นเองไม่ว่าจะได้ Diana มาเป็นสปิริตหรือแม้แต่จะได้ Diana มาเป็น assassin ก็สามารถเล่นได้เลย Diana assassin ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมได้พูดออกไปแล้วนะครับ ว่าคือมันโกงแบบสุดลูกหูลูกตาไปครับ มีคนได้หรือยัง ไม่มีครับยังไม่มีใครได้ด้วย มาเดี๋ยวมาดูความ bullshit Diana กันนะ Diana ก็ต้องเล่นเหมือนเดิมก็คือเล่นเป็น assassin บวกกับ comp ของ comp ของเธอนั่นเอง คืออันเก่าของเธอจะเป็นอะไรนะ แสงจันทร์ใช่ไหมอันนี้มันไม่มีแหละ เราก็ไปเล่นคู่กับสปิริตนั่นแหละ ก็คือไปเล่น assassin คู่กับสปิริตและ Diana คือจะตีเร็วแบบ คุณจะไม่เคยเห็น Diana ที่ตีเร็วขนาดนี้มาก่อน และรอดูเลเวลเราไม่ต้องไป up ก็ได้นะ เดี๋ยวผมไป reroll ช่วงหลังคัก ตอนที่ผมเป็นเลเวลสี่อ่ะเออผมจะไป reroll หา Diana รัวๆแรกๆเก็บ stack แพ้ไปลงไปเอา item ก่อนครับ ต้องไปหากันเบียดให้ Diana หวังว่าจะไม่มีใครเลือกเล่นผู้ถูกเลือกซ้ำเรานะ ของเกาหลีนี่ดีอย่างผมเคยเจอรอบหนึ่งผมเจออยู่ Diana Diana assassin อีกคนหนึ่งเป็น Diana สปิริตหลังเก้าอี้ดนตรีแรกอะสักเนี่ยสองขีดห้าสองขีดห้าคนหนึ่งจะตัดสินใจละ เราจะฝืนต่อหรือเราจะหลบให้เขาเออคือมันจะมีคนหลบคนหนึ่งแน่ๆเว้ยในเซิร์ฟเกาหลีผมสังเกตมาหลายทีละแค่ว่าใครที่จะหลบแค่นั้นเอง ส่วนมากเขาจะหลบกันนะของเกาหลีเขาแบบไม่ค่อยจะอยากจะไปชน comp เท่าไหร่ ชน comp มันเหนื่อย เราต้องรีบ reroll หาตัวละครอะไรเงี้ยผมจะเล่นเป็น assassin ล้วนเลยนะ เฮ้ยสปิริตติดตัวเรามาแล้วครับ จริงผมลงราคันไปก่อนน่าจะคุ้มกว่าป่ะนี่ได้ป้องกัน อืม น่าจะดีกว่า เพราะ assassin Diana ตัวเดียวมันก็ถือว่าเป็นสอง assassin ปับตีเขาเร็ว เพียวคัตเคตปับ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 เฮ้ยนี่แค่สปิริตสองนะเนี่ย attack speed แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่มันเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่รู้สึกจะเป็น stack จะไม่ผิดสมมติแบบ Diana ไล่หนึ่งครั้งก็ได้ ยี่สิบ ยูมิไล่ก็ได้ ยี่สิบ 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 ไปเรื่อยๆล็อตครับ เราต้องการล็อตครับ ไม่ล็อตก็หมัดล็อตหมัด recurve สามอัน ขอล็อตหน่อยครับ ยา ขอบคุณครับ เนี่ยคำอธิบายสปิริตภาษาอังกฤษเขียนว่า the first time a spirit cast spell ก็คือครั้งแรกที่ spirit ไล่ไล่ skill all ally จะได้ attack speed ก็คือทุก unit จะได้ attack speed โอเคครับ เราได้กันเบสให้แล้วทีโม่ครับสปิริตเช็คคนอื่นสักนิดนึงเขาเล่นอะไรกันบ้าง มีคนหนึ่ง Chosen ลัททีครับ Chosen Vanguard นอกนั้นยังไม่เลือกที่จะเล่น Chosen ครับ ไป Diana อย่างนี้ถ้าเกิดมันไล่ skill พร้อมกันมันก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้พร้อมกัน สมมติยูมิไล่ทุกคนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว Diana ไล่อีกที ทุกคนก็ได้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามันเป็นแค่ ยี่สิบ เดี๋ยว สามขีดหนึ่ง เราจะทำการสุ่มหา Diana นะครับ จริงๆค้างเลเวลห้าแล้วก็เก็บสัก สามสิบสี่สิบ บาทสุ่มหา Diana สามดาว key หลักของ ของอันเนี้ยคือ Diana ต้องสามดาว ถ้า Diana ไม่สามดาวเราเราจะระเบิดครับ เราจะสู้ใครไม่ค่อยได้ เดี๋ยวดูความเร็วโจมตีนะฮะนี่ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ใครจะไล่ skill ก่อน น่าจะเป็นยูมิ ยูมิไล่ครับปุ๊บ Diana เป็น ศูนย์จุดแปด แล้วพอ Diana ไล่แกเป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง อ๋อเนี่ย stack ไปแล้ว หนึ่งจุดเก้า งงว่ะ ไม่แต่ยูมิ ยูมิพอมัน buff เพื่อนอ่ะ เพื่อนได้ attack speed ด้วยไง ผมไม่เข้าใจว่ะ เดี๋ยวเราแปลไทยแล้วกัน ผมไม่เข้าใจว่ามัน attack speed อะมัน stack หรือว่าสมมติเรามี สอง คน พอไล่ สอง คนเป็น สี่สิบ เปอร์อะไรเงี้ย นี่เล่นได้ สอง ทางครับ all in หา Diana หรือ up level ห้า แล้วค่อยๆ roll หา Diana ก็ได้เหมือนกัน มีใครเล่น Diana คือถ้ามันมีคนเล่นนะโอเคครับไม่มีไม่มีคนเล่น Diana งั้นเดี๋ยวผมเลเวลห้าแล้วผมค่อยๆ roll หา Diana แล้วกัน ตอนนี้อยากได้หมัดให้ Diana ใส่ ไอ อี ไม่ก็ต้านเวทไปเลยก็ได้ โอ้ได้หมัด ผมบอกเลยว่าของดีจัดครับ Diana Infinity Edge ครับ อืมเลเวลห้าแล้วก็ เดี๋ยว roll roll รอบหน้าก็ยังก็ทันนะนะผมว่า อืมสปิริตสี่แล้วครับ สปิริตสี่ ลิมไปเลยสปิริตสี่วิสปิริต speed เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ได้ speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ผมว่าตัว comp ผมน่าจะไหลยาวๆละ ไป Diana พับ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 เฮลแค่เคส พับพับดูตีเร็วดูตีเร็วดิหน้าตีเร็วเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดแปดโอ้แต่โดนลุมตาย มี มีแต่ตัวบางๆ ใช้ สี่สิบห้า ให้เป็นประโยชน์ครับ roll หา Diana ไปเรื่อยๆ แล้วก็ assassin ที่เหลือ อืมผมขอ assassin สี่ก่อนแล้วกัน เอา unit ไปช่วย Diana หน่อยต้องเรียกว่าอะไร เอาตัว damage ไปช่วย Diana spirit spirit มัน เหมือนไว้ buff ตีเร็วใช่ไหมลุมปับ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 ชนะ Diana เราไม่ใกล้เคียงสามดาวเลยว่ะ อืมเอา mythic แทน ทีโมได้ อ่ะ Diana ครับ Diana สองดาวครับ โอเค ขาดอีกแค่สามตัว อีกชิ้นหนึ่ง Diana ผมอยากได้เป็นต้านเวท ไม่ก็ไททันรีโซฟ Diana จะได้ถึกๆ ไป เพลแคสเคส ดูโลดิ ชนะอยู่ดีครับ assassin ตอนนี้ห้าตัวแล้วครับ ขาดแค่ทารอนคนเดียวรีเคิร์ฟไปแล้วครับ น่าจะต้องหยิบต้านเวทจากนูนูครับ ไปแล้วด้วยครับ จริงๆหยิบทารอนไปได้ครับ หยิบแล้วกัน อุ้ย lantern ครับ ครับ ไททันรีโซฟเหรอ อ๋อไม่ใช่ อุ้ยโหลดไดครับ โหลดไดก็คือเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวผมได้ไททันรีโซฟแล้วนะ ใส่เลยแล้วกัน อืม หา Diana สามดาวครับ unit ครบแล้วครับ unit แปดตัวเราครบแล้ว อันนี้เราห้าใช่ปะ ตัวที่หกก็คือคินเดตตัวที่เจ็ดทีโม ตัวที่แปดทารอน ครบแหละ Diana ของเบสแล้วครับ ที่เหลือ น่าจะต้องเททารอน โหลดไดสามารถเอาไปหา Diana ได้นะแต่ผมใส่โหลดไดไปใช่ไหม Diana ว่ะซื้อไม่ได้อ่ะ ผมขายใครอ่ะขายทีโมก่อนแล้วกันซื้อ Diana ใส่โหลดได Diana ครับเผื่อเจอ เจอครับ ยอดครับ สุดยอดคุ้มครับ Diana สามดาวครับ นี่คือเล่นง่ายมาก ความสามารถของโหลดไดคือเราใส่ไปเราจะเจอ จริงๆ มันไม่ได้การันตีเจอ Diana นะ มันการันตีเจอ Assassin หรือเจอสปิริตซึ่ง Diana มันก็เป็น Assassin กับสปิริตแล้วเราเจอไง คือมันไม่ได้เหมือนเนโกเฮลที่แบบได้ตัวนั้นแน่ๆ มันจะแค่เจอเจอสองเผ่านั้นแน่ๆที่เราใส่ ถ้าเราใส่ตัวที่มีสามเผ่า มันก็จะเจอสามเผ่านั้น เอาเว้ย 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 ผมว่าผมสเปอร์สเปอร์อะไรวะ power spike แบบน่าจะ top four ไม่ยากครับ เหลือแค่อัพเลเวล แปดแค่นั้นเอง ทารอนผมจะยังไม่ขายนะ เดี๋ยวรอเจอทารอน ถ้าเจอค่อยขายตัว ถ้าไม่เจอก็เอาทารอนตัวนี้ลงเล่นไปเลย มีเคอร์โบตันเวทในคงเฮล อืม ได้สปิริตต้องอัพเวลอย่างเดียวละเลเวลเจ็ดเอาจันหน้าลงได้ตันเวท แล้วก็เลเวลแปดเอา Assassin ที่เหลือลงครับ สบายสบายอ่ะ ดู Diana ดิ สามดาวนี่คือแบบ ทำไมหกพัน มีคนเล่น comp Spirit ด้วยแฮะ คนที่สามนี่นี่นี่สปิริตอะไรเอ่ย Spirit Slayer อัพเวลดีกว่าอ่ะจันหน้าลงครับ อืม เหลือเลเวลแปดแค่นั้นเอง สุ่มซะหน่อย คาริ สองดาวกันเกือบหมดครับเหลือทิโมเหลือหนึ่งตัว แล้วก็ขาดทารอนขาดยูมิ คาตา ไป ทีหลักเราแค่ Diana สามดาวทุกคน ดู Diana ดิตีเร็วเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งจุดเก้าโอ้ Diana ที่ตีหนึ่งจุดเก้า ทีโม่สองดาวครับ เหลือยูมิกับคาตาแล้วก็ทารอนที่ยังไม่สองดาว จริงๆ comp นี้ผมว่าบีบเวลเก้าได้นะเนี่ย คือเลเวลแปดเราจะ Assassin หกใช่ไหมเลเวลเก้าเราก็เอา Mystic ใส่ไปอีกสักตัวหนึ่งว่าผมบีบเวลเก้าได้นะ นี่ไงคนนี้ Spirit Slayer ครับ มาดูซิระหว่าง Spirit Assassin กับ Spirit Slayer อะไรมันจะกิน อุ้ย Diana โอ้โหเซตตีเร็วเกิน ตีเร็วเกิน ตีเร็วเกิน โอ้เซตตีเร็วเกิน ผมไม่มีดาบ ผมเอาหมัดไปแทนครับ อยากเวลแปดครับ เวลแปดเราจะ power spike จัดจัด มีตี้ที่สอง Enderwood Enderwood Mage นั่นเองนะ ดู Diana ผมตีดิ ตีสองทีตายเลย แรงเกินอะพับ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  อันนี้ผมยังไม่รู้นะว่า best case level เจ็ดเนี่ยเราควรเล่น Assassin หก ก่อน หรือ Spirit สี่ ก่อน แต่ตัว Spirit ผมสองดาวหมดแล้วไง ทีโมกับคินเดตก็เลยเออเล่น Spirit ไปก่อนแล้วกันอัพเลเวลครับ สี่สิบบาท อัดไปเลยบ้างสี่สิบบาทปั๊บไม่ได้อัดเราจะไม่มีตังค์ก็หลังไก่ห้าขีดหนึ่งห้าขีดหนึ่งเลเวลแปดพอดีอุ้ยอะไรอ่ะมันจะรูท ไอ อี คืออะไรอ่ะ ทำไมของเราแน่นจุงอ่ะ สามดาวด้วยนะ What the heck มันจะรูท ไอ อี วะ ตีเข้าเนี่ยมีซามิล่าด้วยเลเวลเจ็ด ซามิล่า skill ไม่เข้าเลยว่ะ ปันพับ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 ผมข้ามเราจะรุดไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยซามิล่ามันฟรี ซามิล่ามันฟรีเพียวคัตเคตดูดเลือดโล่ เลิก stun ดิเฮ้ยโอ้ โดนแต่รุดตีตันจนตาย แล้วรุด damage เยอะสุดปะเนี่ย damage ห้าพัน คนนี้ชนะรัวๆเลยอะสปิริต ไอเซตแบบเนี่ยนี่ขนาดเขายังไม่มี Chosen นะเนี่ย ผมว่าเขาน่าจะรอ Chosen ไอ้นี่ไปเลยปะ Slayer ไปเลยปะ ตัวดีๆตัวอะไรก็ได้ Slayer มันมีสองตัวไง ช่วงสี่บาทโอลาฟกับชินเดแมร์ เอาเวลครับ เอาทารอนลงผมใส่ในโกเฮลเลยกันนะ ขี้เกียจหาละทารอนแล้วก็คาตาลิน่าครับอ่ะครบอืม ทารอนควิกซิลเวอร์ครับแล้วก็ อ่ะเลือดเยอะ เอาอุ้ยใส่ไม่ทันจะใส่ควิกซิลเวอร์ให้ จริงๆทารอนควรเป็น จี เอ อ่ะแต่ว่าผมไม่มีให้อ่ะ คนนี้อะไรอ่ะแล้วก็โซเจ็ด เหลือบัมคนเดียวไหวปะวะ อือ อย่าอย่าให้บัมตี โดดยิงก่อน <gasps> เกือบเกือบไปผมเกือบไป ทารอนหลบ skill ครับ เหลือ โมเลโรโมเลโรทีโมได้โมเลโรทีโมแล้วกันครับ แล้วก็น้ำตานี้ผมให้คินเด็ดแล้วกัน ให้ไปช่วย spam skill พอ spam skill เราสปิริตเราจะติดบ่อยนั่นเอง Diana น่าจะคีร้อยแล้วไหมดูดิคีร้อยแล้วครับ ตีทีติดคลิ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 รัวๆเลย Diana เหลือตัวเดียว ไม่นะเขาเหลือหลีซินโอหลีซินตายอ่าผมชนะแล้วทางนั้นอะ อะไรถ้าไม่มีซีซีมาหยุดผมผมชนะ เฮ้ยนี่สามดาวเลยเหรอ มันตีอะไรเนี่ยโอ้ ผมอยากได้ยูมิสองดาวมากเลยทารอนของไม่ค่อย best ครับ best คือไอไอใจแอนสเลเนี่ยโอเคอย่างอื่น ต้องหาทารอนสามดาวเงี้ยเหรอ ทารอนแจ๊ะแรงอยู่เว้ย ที่ร้อยป่าวะทารอนแปดสิบ โอ้ในหน้าตายผมเจเซสามดาวโอ้ยตีนี้เขาไปเล่น Chosen Spirit แทนว่ะ ไอที่หนึ่งที่เป็นเซตแบกเซตเขาสามดาวครับ เซต damage เท่าไหร่เนี่ย แปดพัน อ๋อ บูบัฟครับให้ยูมิได้ มีไออีด้วยป่ะผมอยากมีทารอนสองดาวแล้วก็ขายทารอนตัวนี้ออก <laughs> อืมบูบัฟไปแล้วฮะ ดูเด่นครับเอาไปให้คินเด็ดครับ เจ็ดสิบสองบัน up level ได้ ปัญหาคือยูไม่สองดาววันนี้อะไรเนี่ยแรเบน โชโอ้โหเขาได้เขาได้โชว์แกะเป็นแฟรเบนนะ เออใช่ครับโชว์แกะเป็นแฟรเบนคือพังกระดานโกะ เพียวแคทเคตพับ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  กระทืบ เรือไม่ลดติดโล่ นี่หัน ต้นแขนคือเดียวตายเลยเว้ยหันไปตีโบะ ตีนี้ผมไม่มีทางสู้ได้เลยว่ะ ตีที่หนึ่งอย่างน้อยขอที่สามแล้วกันเพื่อนนะ เหลือห้าคนละอุ้ยคนนี้ mage เจ็ดว่ะโชเซน mage เขาได้ใครเป็นโชเซนอันนี้สามดาวด้วยอ่ะ แล้วก็โซเจ็ดครับ โอ้สเวนสองดาวด้วย นี่มันอะไรกันสเวนมันดูดเลือดโอเคสเวนตายเดี๋ยวแคทเคตโอ้โหเล่นโซเป่าเดียวหายหมดเลยเมื่อกี้ เล่นโซเป่าเดียวหายหมดเลย ทารอน อือ ตาตาสองดาว ไอเทมแบบน่าเล่น Slayer มากเลยอะดูดิคือ Slayer คนไหนมีไอเทมแบบนี้นี่คือยิ้มยิ้มกลุ่มยิ้มกลุ่มกิ่มผมว่าผมหาทารอนสองดาวแล้วเปลี่ยนไอเทมได้นะเนี่ย อาคาริได้เหมือนกันนะคาริตีเร็วอย่างนั้นหรือ คือทารอนมันไม่สองดาวไง อาคาริครับ อืม อาคาริเป็นอาคาริตีเร็วแทนคีเท่าไหร่เลย คีแปดสิบปกติอาคาริเราต้องใส่ E นี่ไม่ต้อง ดูเลือดขึ้นมา โอ้โห เมดผมก็สู้ไม่ไหวอย่างนั้นหรือเมดเจ็ดหกสิบบาท up level ครับจะตายแล้วอ่ะต้องขายวะ ต้อง up level อ่ะ อ่ะ มันจะตายแล้วอ่ะมันเริ่มเหมือนเหลือสี่คนสุดท้ายด้วยผมแพ้รัวๆเลย ไอเซตสามดาวอีกแล้วสู้ยังไง How to สู้อืออืออือโอ้ยเซตตาย ผมชนะ ผมชนะ เฮ้ยอืมเอา top three แล้ว top three แล้ว ยูมิไม่สองดาวเลยครับ
좀 즐겨보실.
อาคาริอีกสองตัวสามดาวครับ เนี่ยตีนี้ผมโดดติดอะถ้าเรามันโดดติดปะ ติดแนวหน้านะ เนี่ยโอ้โหมันอ๋อมันไปโดดแจ๊ลูลูแล้วมันฆ่าไม่ได้มันเลยไม่โดดต่อ เนี่ยครับทารอนอะ โอ้ดูเล่นโซเป่าเลย แต่ตี้เวทเขาแพ้ตี้ Slayer ว่ะนัมบาดอนได้ครับให้กินเด็ดครับอาจจะต้องโยกทารอนมากลางๆ เพราะว่าถ้าทารอนโดดติดมันไม่มีประโยชน์
좀 즐겨보실까?
อาคาริอีกตัวเดียวครับ one อาคาริ two สามดาวครับ ทารอนต้องมายืนนี้อ่ะ เอาคาตาไปอืมเอาคาตาไปกระโดดใส่แอนนี่แทนครับ ทารอนต้องได้แบบแจ๊ะตายแล้วกระโดดอ่ะมันไม่ได้กระโดด ล้วงถึงแล้วล้วงถึงแล้ว เออนี่แหละวะเหลือตัวเดียว เหลือนี่ถึงที่หาย ถึงที่หาย อ๋อแล้วเป็นแบบไอเทมกัน assassin ด้วยนะดูดิ โอ้โหไอเทมเขากัน assassin อ่ะ ตีไม่เข้าเลย ตีไม่เข้าเลย ขอร้อง ขอร้อง อือ ตายหน่อย เออ ตาย เอาเหลือคนเดียว นี่มันอะไรกัน ไปโอ้เขามายืนหน้าหมดเลยวะ ใครยืนหน้าโดนนาคาริผมต่อยหมดเลยนะด้วยนาคาริตีฟรีจัดครับนี่ ไหวปะวะเฮ้ยโอ้ไม่ไหวแพ้ที่สอง จีจี โอ้ยังคง ยืนหยัดนะครับแม้ว่าจะมาลงแรง กูก็ที่สอง